ว้าวว้าวว้าว ร้านทีมาร์ทยกขบวนสินค้าลดแลกแจกแถม กระหน่ำซัมเมอร์เซลอยู่ที่ร้านสถาพรการค้า หรือว่าร้านลุงเล็ก ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านกกแรด ร้านทีมาร์ทนำสินค้ามาลดราคามากมายหลายรายการ อาทิเช่น น้ำมันพืชคริสตัล ปกติขวดละ 47 บาท ลดเหลือ 42 บาท น้ำยาปรับผ้านุ่มคอมฟอร์ต ปกติถุงละ 15 บาท ลดเหลือถุงละ 10 บาท น้ำยาล้างจานไลปอนเอฟ ปกติขวดละ 12 บาท ลดเหลือ 8 บาท บะหมี่ไวไว ปกติแพ็คละ 65 บาท ลดเหลือ 55 บาท แล้วก็ยังมีน้ำผลไม้ดีโด้ทั้งแบบหลอดและแบบถ้วย แล้วก็นำมาลดราคา ยัง ยัง ยังไม่หมด ทีมาร์ทยังนำของมาแจกฟรี ย้ำว่าแจกฟรี เช่น กระเป๋า ร่ม แก้วน้ำ และอื่นๆ อีกมากมาย แล้วพบกันที่ร้านสถาพรการค้ากกแรด วันที่ 30 เมษายนนี้นะคะ
จิ้งจกส่วนต๊อกโตก็คือตุ๊กแก โตมาจนจะแก่ รู้ตุ๊กแกก็คือต๊อกโต